สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนมานำเสนอบ้านชั้นเดียวให้ชมนะคะ หลายท่านมองหาบ้านชั้นเดียวนะคะสำหรับไว้อยู่อาศัยค่ะ บ้านสวยๆทำเลที่ดีนะคะ แปลงนี้เป็นบ้านเดี่ยวอยู่ในหมู่บ้านทรัพย์สมบูรณ์ค่ะ ชื่อหมู่บ้านก็เป็นมงคลมากๆเลยนะคะ ได้ทำการปรับปรุงใหม่ทั้งหมดเรียบร้อยค่ะทุกท่าน เนื้อที่ขนาด เจ็ดสิบสี่ ตารางวา สาม ห้องนอนค่ะ ซึ่งมีห้องน้ำในตัวทุกห้องเลยนะคะ เพื่อความอยู่อาศัยแล้วจะได้สบายนะคะ สี่ ห้องน้ำ สอง ห้องครัว สอง ที่จอดรถค่ะ ซอยพรสวรรค์สองนะคะ ใกล้ศาลปกครอง ใกล้ปั๊มน้ำมันปตท.บ้านสะอาด ตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นค่ะ ปรับลดราคานะคะ สองล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท ราคานี้เป็นราคาที่ต่ำกว่าราคาประเมินนะคะ เพราะว่าบ้านแปลงนี้ประเมินได้ถึง สองล้านเจ็ดแสน บาทเลยนะคะ และยังฟรีค่าดำเนินการ เช็คเครดิตให้ เช็ควงเงินกู้ให้ ยื่นกู้ให้ด้วยค่ะทุกท่านโดยไม่คิดค่าบริการเพิ่มเติมนะคะ สนใจนัดชมตัวบ้านหรือต้องการสอบถามรายละเอียดติดต่อตามเบอร์โทร หรือว่าจะแอดไลน์ตามเบอร์โทรก็ได้ค่ะ เพื่อคุยเพิ่มเติมนะคะ สวัสดีค่ะ